อีก ห้า นาทีนะคะ wave ศูนย์กับ wave หนึ่งไม่มา คุณน้องๆนะคะถือว่า twenty twenty-two.
ก็ official ขายยากก็ official
รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก คุณเปรมฤดี ชามพูนสมฤทธิ์ศรีเสริมวงศ์ประธานบริษัทกู๊ดวิวหนึ่งหกแปดจำกัดนะคะ twenty twenty-two สิบห้า วินาที
Ten, nine, eight,
seven, six, five, four, three, two, one, let's go! Let's have this up by to the front twenty twenty-two. One zero. ไปก่อนนะคะ rolling first. You have to rolling out first before spring out. Good luck to the drivers. First and ever. With wave one, you must stand by. We are together with Wave One, L'Étape Phisunolok by Tour de France twenty twenty-two, right here. One more time, Wave One, are you ready? Woo! Let's go! Two minutes, สองนาที We are starting in two minutes, ladies and gentlemen. You will face the most amazing, incredible view here in Phitsanulok Province.
ทีเข้าดาวหนึ่งนาทีเข้าดาว
One minute, หนึ่งนาที
No no.
Five, four, three, two, one, let's go! Wave one, L'Étape Phitsanulok by Tour de France twenty twenty-two. On the wheel, enjoy your cycling. See you back at finish line. กว่า หนึ่งพัน ชีวิตนะที่มาปั่นกับเราที่นี่ ส่วน วี ไอ พี หน่อยนะคะ เดี๋ยวให้ วี ไอ พี นั่งพักนิดหนึ่งนะคะ พักก่อนเลยค่ะ Wave ศูนย์ wave หนึ่งที่ตกค้างค่ะ on the way ปีนี้จัดเต็มจ้า เลอแทปพิษณุโลก by Tour de France twenty twenty-two. Here we go. We are here with amazing job. ห้านาทีนะคะ สำนักงานพิษณุโลกนะคะว่าที่ร้อยตรี และแน่นอนนะคะงานดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นไม่ได้นะคะขอขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนทุกท่านการบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกสำนักงานการส่งเสริมการจัดประชุมและเทศกาลองค์การมหาชนที่เซ็ปการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยการกีฬาแห่งประเทศไทย Armory Sport Organization
Ten,
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Let's go! Rolling, Rolling first, come come. Yahoo! Wave two, wave two, you have to start now. Wave two, six A M หกสิบหก K cut off สิบโมงเช้าเนี่ย Let's get two. Let's go wave two. You will be cut off time. มาเลยตามกันมาเลยนะ Rolling เอากันก่อนนะ Rolling start. Rolling start ก่อนนะคะ Rolling start ก่อนนะคะฟ้าอินฟลูเอนเซอร์คนตามหลายแสนมากน้ำฟ้าไปเลยลูก น้องน้ำฟ้านะ วันนี้มีน้ำฟ้ามีถุงแป้ง มีน้องแนนนะ น้องนุ่น two sixty-six kilometers with L'Étape พิษณุโลก by Tour de France ผู้ใหญ่ทุกท่านมานะขอเสียงปรบมือผู้ใหญ่หน่อยค่ะ
เสื้อแท้ๆจากตูเดอฟองเลยนะคะ นักปั่น เราจะมีช่วงให้ challenge อยู่ สามร้อย เมตรนะคะ มาดูกัน ทำมือเตรตัว L นะคะ นครค่ะ ทำเวลาช่วง สามร้อย เมตรตรงนั้นไป หนึ่ง นาที สามสิบห้า วินาทีค่ะ แน่นอนได้รับ green jersey นะคะ ของแท้จากตูเดอฟองค่ะ ในช่วง หกสิบหก กิโลเมตรนะคะ ก็จะมีที่เราให้นักปั่นได้ท้าทายประลองความเร็วใส่ สวมเลยนะคะสำหรับ green jersey ใส่ได้เขาบอกใส่ได้ ชายของเรา นี่ และ รางวัลพิเศษนะคะสำหรับหก Lady of our yellow jersey และผู้หญิงลำดับที่สี่คนสลักฤทัยอินทกิติค่ะ รอยยิ้มของแชมป์ของเรา แล้วเป็นลำดับที่หนึ่ง
ครับ
nineteen ninety-three
ต้องอื่นเชิญเลยครับ
And at first place coming back to the นะคะเสื้อสามารถ the official four hours eight ชั่วโมง แปด นาที ห้าสิบห้า วินาทีนะคะ Yes, put it on your yellow jersey. And also the Tissot one to the finish line. Yes, once again, Shane Goodhill. Woohoo!
ครับ ต้องอื่นเชิญได้เลยครับ
จะเป็นผู้ที่นะคะ เป็น polka dot jersey ใส่เสื้อด้วยนะคะ Tour de France เลยนะคะ The real official polka dot jersey from Tour de France.
ครับ
สวมเสื้อ so you put your ใส่เลยนะคะเสื้อสีเขียว yellow jersey from official jersey from Tour de France เสื้อสามารถ King of Sprint นะคะทำเวลาได้ดีที่สุดนะ ทีมนี้นี่คัดหน้าตากันมาด้วยใช่ไหมคะ Yes, our smile for our King of Sprint. Yeah! With our great supporter Didi the Wow. ขอบคุณค่ะ Thank you so much. And under twenty-five ดาขาวปลอดค่ะ นักปั่นอายุน้อยของเรานะคะ
ขอบคุณครับ
ใส่ จักรยานด้วยนะคะ ใช่จะแอปก่อนนะคะ Yes.
ขอบคุณครับ ใส่เสื้อเลยครับ
ไกลของพวกเรานะคะ เจอร์ซี่สีขาวแบบเดียวกันกับที่ Tour de France นะคะ Official White Jersey from Tour de France. Yes, with Didi the Devil. Yeah. นะคะคุณนวพลกาสา